สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เริ่มต้นมาแต่ สี่ ศูนย์ นู่นเลยนะ แต่เรามาลัดเอานะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หก เก้า เก้า หก หก เจ็ด เจ็ด หก สี่ เก้า เก้า สี่ เนาะ ต่อไปสามัคคี วี เก้ากับสอง สามกับหก เก้ากับหกมาเหมือนกันเด้อสองแนวทางนี้ ต่างกันสองกับสาม สี่กับเจ็ดเนาะ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก แปด หก เก้า เก้า สอง หก หก เก้า สาม หก สอง แปด ศูนย์ สอง หก สามตัวจะซื้อตามไม่ซื้อตามก็ไม่เป็นไรเด้อเพื่อนๆก็จับหันเอาใหม่เนาะ เก้า สอง สาม หก เก้า สาม สอง หก สาม สองก็หกเก้าเนาะมาเหมือนกันเด้อหกกับเก้าต่างกันสามกับสอง สี่กับเจ็ดเนาะ จับคู่ลุ้นในกันเด้อ วันนี้มีลาวพัฒนารวนอีกแล้วเลข สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เจ็ดเก้าสามเนาะสองหกสี่นี่ เลขคู่เลขคี่ทั้งสองแนวทางนี่นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ